เทศบาลนครหาดใหญ่นะคะมีการเปิดเวทีค่ะทำประชาคมหาดใหญ่ในโครงการหาดใหญ่ไชน่าทาวน์บนถนนศุภสารรังสรรค์ค่ะเพื่อที่จะให้เป็นถนนแห่งย่านวัฒนธรรมที่มีชีวิตสะท้อนความเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมค่ะ ที่โรงแรม BP สมิลาในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้ค่ะได้มีการเปิดงานประชุมประชาคมคนหาดใหญ่เพื่อการพัฒนาประเด็นในโครงการหาดใหญ่ไชน่าทาวน์ขับเคลื่อนงานนโยบายด้านเศรษฐกิจที่ได้มีการแถลงเอาไว้กับประชาชนในเขตเทศบาลในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็สร้างจุดขายด้านการตลาดเพื่อกระตุ้นการฟื้นตัวด้านเศรษฐกิจของเมืองหาดใหญ่โดยมีภาคีเครือข่ายนะคะทั้งภาคประชาชนตัวแทนภาคเอกชนและผู้ที่สนใจเข้าร่วมซึ่งบนเวทีประชุมประชาคมได้มีการจัดเสวนาเรื่องชุมชนวัฒนธรรมทุนสำคัญในการพัฒนาเมืองและก็เรื่องทุนทางวัฒนธรรมกับการพัฒนาสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์โดยได้มีการเชิญวิทยากรนะคะผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขาไม่ว่าจะเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสมาคมไทยจีนในจังหวัดสงขลาตัวแทนสถาปนิกตัวแทนภาคเอกชนและก็ผู้ทรงคุณวุฒิมาเข้าร่วมในการจัดประชุมนะคะแล้วก็วิเคราะห์ถึงเรื่องของการเดินหน้าทำโครงการหาดใหญ่ไชน่าทาวน์รวมไปถึงยังมีการแบ่งกลุ่มย่อยนะคะในการออกแบบถนนศุภสารรังสรรค์สู่ถนนสายวัฒนธรรมและการบูรณาการแนวความคิดร่วมกันค่ะ โดยเวทีเมื่อวานนี้นะคะได้มีการนำเสนอประเด็นต่างๆโดยเฉพาะการขับเคลื่อนนโยบายหาดใหญ่ไชน่าทาวน์ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการสรุปการออกแบบที่จะสามารถตอบโจทย์กับสังคมพหุวัฒนธรรมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและก็จะมีการนำดังกล่าวไปเป็นจุดขายเพื่อสู่ความเป็นหาดใหญ่ไชน่าทาวน์เพื่อที่จะให้เป็นถนนศุภสารรังสรรค์เป็นถนนย่านวัฒนธรรมที่มีชีวิตและสะท้อนความเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมภายใต้การขับเคลื่อนเชิงเศรษฐกิจและการขับเคลื่อนเชิงวัฒนธรรมแบบสร้างสรรค์ ซึ่งทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.วิชัยกาญจนสุวรรณรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงโครงการหาดใหญ่ไชน่าทาวน์ค่ะว่าเป็นโครงการที่ทางเทศบาลใช้กรอบแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจของเมืองและให้คนในพื้นที่ได้มาเรียนรู้เกิดความภาคภูมิใจในประวัติความเป็นมาของเมืองซึ่งการเปิดเวทีประชาคมในครั้งนี้ก็เพื่อจะให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมกันทำและร่วมกันตัดสินใจเพื่อที่จะให้เมืองหาดใหญ่สามารถเดินไปข้างหน้าซึ่งได้มีการเตรียมพร้อมนะคะในการปรับปรุงพื้นที่บริเวณถนนศุภสารรังสรรค์ให้เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองหาดใหญ่เนื่องจากบริเวณดังกล่าวนะคะก็มีเรื่องราวของวัดจีนวัดไทยที่สำคัญก็มีการเตรียมที่จะปรับปรุงบริเวณสวนหย่อมศุภสารรังสรรค์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้โดยการรวบรวมประวัติของเมืองหาดใหญ่ทั้งในด้านสังคมผู้คนและก็เศรษฐกิจซึ่งขณะนี้ระบุว่าเทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการจัดตั้งงบประมาณโครงการในปี 2565 เพื่อใช้นะคะในการเดินหน้าโครงการนะคะอย่างเช่นการก่อสร้างซุ้มประตูจีนจำนวน 20 ล้านบาท งบปรับปรุงแสงและก็ไฟส่องสว่างอีกจำนวน 20 ล้านบาท ขณะเดียวกันนะคะก็บอกว่ามีการได้รับงบจากภาคประชาชนและก็ภาคประชาสังคม ที่จะมาร่วมสมทบในการก่อสร้างซุ้มประตูจีน ซึ่งคาดว่าจะใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 40-50 ล้านบาท เพื่อให้ถนนเส้นศุภสารรังสรรค์นะคะเป็นแหล่งที่รวบรวมเรื่องราวของเมืองหาดใหญ่ และสร้างแลนด์มาร์คความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองหาดใหญ่ ให้กับพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ค่ะ
ตระหนักถึงการพัฒนาเศรษฐกิจของเมือง แล้วที่สำคัญนั้นอยากให้ พี่น้องประชาชนทั้งคนในพื้นที่ได้เรียนรู้ ประวัติความเป็นมาของเมือง เกิดความภาคภูมิใจ และที่สำคัญยิ่งก็คือว่าที่เราทำประชาคมเนี่ยอยากให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักได้ร่วมกันคิด ร่วมกันทำแล้วก็ร่วมกันเรียกว่าตัดสินใจเพื่อให้เมือง ได้มีการก้าวเดินไปข้างหน้าให้ได้ โดย เราจะปรับปรุงถนนศุภสารรังสรรค์นะฮะเป็นซุ้มประตู แล้วจะปรับภูมิทัศน์ ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงนะครับ ทั้งหมดเป็นแหล่งที่เรียกว่า ซื้อขายสินค้าเหมือนอย่างที่เขาเรียกว่าสตรีทฟู้ดต่างๆนะที่โดดเด่นของเราอยู่แล้ว ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองหาดใหญ่เนี่ย ได้มีแลนด์มาร์ค โดยเฉพาะถนนสายนั้นมีเรียกว่าสถานที่สำคัญถึง4สถานที่คือวัดฉือฉางนะครับ เป็นวัดจีน วัดจีนนิกาย แล้วเรามีวัดถาวรอนัมนิกายอยู่ใกล้ๆครับ มีวัดพุทธเขาคือวัดปากน้ำแล้วก็ที่สำคัญคือมูลนิธิเสียงตึงที่คนมาร่วม ส่วนใหญ่มาบริจาคซื้อโลงศพต่างๆนะครับ พร้อมทั้งเราปรับปรุงสวนหย่อมบริเวณที่ใกล้กับเสียงตึงเนี่ย เป็นแหล่งเรียนรู้ของพี่น้องประชาชนที่อยากจะรู้ประวัติของเมืองหาดใหญ่ เราจะรวบรวมประวัติบุคคลสำคัญที่ทำประโยชน์ให้เมืองหาดใหญ่ เพื่อให้ลูกหลานของคนหาดใหญ่หรือคนที่มาได้เกิดความประทับใจในบรรพบุรุษของเราที่สร้างเมืองมา เพราะเมืองหาดใหญ่นั้นเป็นเมืองแห่งโอกาส เป็นเมืองที่เปิดให้คนทุกชาติ ทุกเชื้อชาติ ทุกภาษาร่วมในการพัฒนาให้อยู่กันอย่างมีความสุข โดยสรุปก็คือเราจะทำให้เมืองหาดใหญ่นั้นให้คนในน่าอยู่ คนนอกก็มาน่าเที่ยว และที่ท้ายที่สุดก็มาลงทุนในเมืองหาดใหญ่ทำให้เศรษฐกิจของหาดใหญ่ฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็วได้ครับ